สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้แม่หมูคิทเช่นจะพาเพื่อนๆมา ทำเมนูอาหารทะเลนะครับ วัตถุดิบหลักของเรานั้นก็คือปลาหมึกกล้วยนั่นเอง เมนูที่ว่านี้ก็คือเมนูปลาหมึกผัดกะปิครับ วิธีการทำเป็นอย่างไร วัตถุดิบใช้อะไรบ้าง ไปรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ มาซื้อปลาหมึกกันก่อนนะ
คุณอ่ะ อันนี้ตัวใหญ่กับข้าวเหนียว ปลาหมึกตัวนี้ใหญ่กับข้าวเหนียว นะ เอาตัวนี้เลย
อ๋อโตบักใหญ่
ตัวใหญ่มาก
ร้านเจ๊พร
เจ้าเดียวเจ้าเดียวเจ้าดังในตลาดถนอมมิตร
ถนอมมิตร เดี๋ยวขั้นตอนนี้เราจะมาเตรียมในส่วนของน้ำที่เราจะนำไปทำเมนู ปลาหมึกผัดกะปิใช่ไหมแม่หมู
ผงนัว น้ำตาลปี๊บ
เมื่อสักครู่เป็นอะไรนะ น้ำตาลทรายกับผงนัวใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้น้ำตาลปี๊บ อันนี้กะปิ
จากนั้นก็ตามด้วยกะปิ
กะปิกะปิ เพราะกะปิมันเค็มไงเราเลยต้องใส่ทั้ง
น้ำตาลทรายแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลทรายใช่ กัน
เดี๋ยวเราก็จะมาผสมให้เขาเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ
อือฮึ นี่ให้มันละลาย
เดี๋ยวเราจะใช้น้ำสะอาดเป็นตัวช่วยในการทำละลาย
ไม่งั้นมันจะไม่ละลายใส่สักเล็กน้อย เพราะว่าเราต้องเอาลงไปผัด
คือขั้นตอนนี้เราทำเตรียมไว้เลย
อือฮึ
คือเราจะไม่ได้ว่าไปปรุงในกระทะที่เราจะใช้ผัดนะ
ไม่ ไม่ เราต้องเตรียมไว้เลย เดี๋ยวให้คนส่วนผสมเข้ากันก่อนนะคะแล้วค่อยมาชิมรสชาติมันเนาะ
โอเค
แล้วถ้าขาดเหลืออะไรยังไงเราค่อยปรุงเพิ่มเนาะ
ได้จ้า
โอเคค่ะ
หลังจากที่เรา คนให้ส่วนผสมของเขาเข้ากันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมรสชาติกันนะ เป๊ะเลยเนาะ
นัว
แค่นี้เราก็ได้น้ำที่เราจะเป็นหนึ่งในวัตถุดิบนะที่เราจะนำไป ทำเมนูปลาหมึกผัดกะปิของเรา
ยังว่าจืดไปนิดด้วยซ้ำเดี๋ยวค่อยเติม น้ำมันหอยก็ได้เนาะ
เมนูนี้เราจะใช้ผักเป็นส่วนประกอบ2อย่างนะแม่หมูเนาะ ก็จะมีต้นหอม กับพริกชี้ฟ้า ขั้นตอนนี้เราจะมาหั่นปลาหมึก หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดูไซส์สิเนี่ย ไซส์ big เลย big size วิธีการหั่นเราก็หั่นให้เป็นแว่นๆ เรียบร้อยมากันแบบใสๆเลยทีเดียวกับปลาหมึกของเรา ก่อนที่เราจะนำเอาปลาหมึกไปผัดกะปิเราจะต้องนำเขามาลวกก่อน ทำไมต้องลวกก่อนแม่หมู
มันจะได้ไม่เป็นน้ำเวลาเอาไปผัด จะได้กรอบได้
กรอบเด้ง อันนี้คือเคล็ดลับดีๆที่แม่หมูมีมาให้เพื่อนๆลวกพอสะดุ้งไหมแม่หมูหรือว่าลวกแบบสุกเลย
พอสะดุ้ง
เดี๋ยวสักพักแล้วก็เอาขึ้นเนาะ
พักก็เอาได้แล้ว ปลาหมึกอะ ถึงบอกหลายรอบแล้วว่าปลาหมึกอะ ถ้าเราลวกนานมันจะเหนียว ถ้าผัดไปนานๆมันก็จะเหนียว
เหนียวแล้วกินไม่อร่อยมันต้องพอกรุบกรุบกรอบกรอบ หลังจากลวกแล้วเราก็นำมาน็อกน้ำอุณหภูมิห้องนะครับ อุณหภูมิปกตินั่นเอง สำหรับวัตถุดิบที่เราจะใช้ทำเมนูปลาหมึกผัดกะปิในวันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นปลาหมึกที่เรา ล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ลวกเขาเป็นที่เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นน้ำที่เราผสมเตรียมเอาไว้นะครับก็มีกะปิมีน้ำตาลทรายน้ำตาล มะพร้าวนะครับอันนี้เป็น
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บครับขออภัยครับอันนี้ก็เป็นกระเทียมแล้วก็ พริกชี้ฟ้านั่นเอง เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชมวิธีการทำกันเลยครับ
ใส่นิดเดียว
ไม่ต้องใส่เยอะนะ สำหรับน้ำมัน ใส่เยอะมันจะเยอะมันจะเลี่ยน
สิ น่ะ ง่ายกว่า
ใส่กระเทียม ตามลงมา โอ้โหง่ายมากเลยเมนูนี้
ง่าย ผัดนะง่ายแต่มันจะไปยากที่เตรียม
ทุกสิ่งทุกอย่างจะยากอยู่ที่ขั้นตอนในการเตรียมวัตถุดิบ
ใช่
เวลาเราจะประกอบอาหารอะไรก็ตาม
ใช่
อันนี้น่าจะใช้เวลาไม่เกิน2 นาทีจบครบสูตรเลยนะแม่หมูนะ
ถูก
กับเมนูปลาหมึกผัดกะปิ ปลาหมึกอันนี้เป็นปลาหมึกกล้วย แม่หมูจับมา2 ตัว มองดูตอนมันเป็นตัวนึกว่ามันจะเยอะนะแม่หมูนะ พอเอามาหั่นเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็พอดีเลยขนาด เราไม่ต้องผัดนานเพราะว่าตัวปลาหมึกเนี่ยเราลวกเรียบร้อยแล้วด้วยเนาะ
เดี๋ยวให้ผักสลด
เดี๋ยวให้ผักสลดนิดเดียว
แค่นี้ก็พอแล้ว
นี่ดูที่เพื่อนๆน่ารับประทานขนาดไหน
สลดนิดนึงค่ะ แล้วมาชิมดู
ไม่แพ้ภัตตาคารเลยนะเนี่ยฝีมือแม่หมู
ปากดี ถ้าไม่ชมนี้ก็ไม่ทำคลิปให้นะเนี่ย
โอ
หลอกให้เมียถ่ายทำคลิป
้ ได้กลิ่นกะปิหอมขึ้นมาแต่จมูกเลย
หอมไหม
หอม
เดี๋ยวชิมดูก่อน
เดี๋ยวแม่หมูจะลองชิมดูสักนิดนึง เผื่อมันขาดเหลืออะไรเราจะได้ปรุงเพิ่มได้ เป็นไงบ้างแม่หมู
เป๊ะเลยพ่อ
พอดีเป๊ะเพราะจริงๆแล้วขั้นตอนตอนที่เราทำน้ำที่เรานำมาผัดเนี่ย
ก็พอดีแล้วนะ
เราก็ชิมมาแล้วล่ะ
อืม
แต่นี้เพื่อกันพลาดกันเหนียวไว้เนาะ
โอเค
นี่เห็นแล้วบอกแล้วว่าไม่เกิน2 นาที เสร็จเรียบร้อยสำหรับเมนู ปลาหมึกผัดกะปิ